วันนี้พามาชมดอกลำไยนะครับของเพื่อนผมเองครับต่ออานนท์นะครับที่บ้านหนองแกนะครับชื่อในเฟซคือต่อเฮงนะครับ ปีนี้เป็นปีที่2นะครับที่เลือกใช้สูตรสารแล้วก็สูตรบำรุงด้วยปุ๋ยกิฟฟรีนออกดีอีกแล้วนะครับปีที่แล้วก็ได้กำไรไปแล้วนะครับนี่แล้วครับสวยงามจริงๆนะครับและพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นดินค่อนข้างแดงถ้าสูตรบำรุงดอกหรือสูตรสารหรือสูตรทั้งหมดไม่เหมาะจริงๆ โอกาสออกยากมาก นะครับโอกาสออกยากมากนะครับเป็นดินที่แบบขี่ไปนั่น ติดล้อเลยใช่ไหมนุช
ใช่จ้ะดิน
ใช่ถ้าฝนตกอะครับต้องมีรถไถอย่างเดียวนะครับ
เขาเรียกดินอะไร
ใช่
ดินแดงเหนียวเหนียวเนาะ
แล้วข้างล่างข้างบนออกเหมือนกันหมดเลยถ้าให้นุชซูมไปข้างในก็จะออกหมดนะครับอันนี้คือสูตรสารทางใบที่เราคุยกันแล้วก็บำรุงดอกนะครับระยะต่อไปก็จะเป็นระยะในการผ่าดอกแล้วตอนนี้เริ่มมาดูดอกครับ เริ่มมีการเห็นติดเม็ดเล็กแล้วนะฮะ นี่ครับอันนี้ดอกตัวผู้บานก่อนนี่มีติดเม็ดเล็กนุช
จ้ะ
แต่ให้นุชมาดูใกล้ๆได้นี่ฮะ ช่อกำลังดีครับบางกิ่งก็ยาวบางกิ่งก็กำลังดีนี่ครับติดเม็ดเล็กแล้ว แล้วช่อใสสะอาดมากเลย ระยะนี้แนะนำให้ผ่าดอกบ่อยๆเนี่ยนะครับเพราะมันจะทำให้โอกาสติดมากกว่าปกติ นะครับถ้าเกิดลำไยใบเขียวแบบนี้ยังไงก็ดกแน่ๆ แล้วก็การที่เราจะดูว่าต้นลำไยโทรมควรฉีดยาบ่อยหรือไม่บ่อยให้ดูจากอันหนึ่งหนึ่งคือนู่นถ้าต้นโทรมจัดนะครับพุ่มไม้กวาดแบบนี้ถ้ามีเยอะนะ
จ้ะไหนจ้ะ
โอกาสที่จะติดดกอ่ะก็ยากเลยเพราะต้นมันโทรมใช่นี่คือพุ่มไม้กวาด
อ๋อ จ้ะ
มันจะงอกออกมาตอนที่ผ่าดอกถ้าเรามองเห็นอย่างนี้เยอะๆเนี่ยแนะนำให้ฉีดผ่าดอกบ่อยๆเลย
อ๋อ เหรอ
เพราะโอกาสที่ว่าคือต้นมันไม่ไหวครับมันฟ้องว่าต้นมันโทรมมันเหมือนเป็นโรคที่เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ที่เอามันอ่อนแอฮะ
จ้ะ จ้ะ
ดูพวงนี้ดินุช นี่คือมองให้เห็นมีแต่ตัวเมียนะ ตัวเมียติดหมดแล้วนะเนี่ยนะครับ แต่ลองสลัดดูมันจะหล่นเยอะไหมเพราะว่าบางอันก็เป็นดอกแรกนะครับ เนี่ยก็มีดอกเล็กๆหลุดอยู่นะฮะตัวเมีย
จ้ะ
นะครับที่ดอกไม่สมบูรณ์ที่ดอกที่สมบูรณ์ก็ยังอยู่นะครับ
จ้ะอย่างนี้เราแนะนำให้ผ่าดอกทุกๆ7
เดี๋ยว
วันเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วช่วงนี้มีน้ำค้างด้วยนี่มีเหมือนรอยหนอนนะหนอนเจาะใช่ไหมฮะ
น้ำค้างแรง ก็เนี่ยใบยังเปียกอยู่เลยนุชดูดิฮะ
จ้ะ
เนี่ยใบยังเปียกอยู่เลยนะฮะ
น้ำค้างแรงด้วย
ใช่ครับ
จะถึงเทศกาลน้ำค้างแรงแล้ว
เพราะฉะนั้นเชื้อราต้องเป็น อะท็อกซิโตบินนะครับ
ค่ะ
ใช้ได้เลยประมาณ 250 ซีซีหรือมากกว่านั้นก็ได้ต่อพันลิตรนะครับแต่ที่สำคัญคือต้องฉีดเป็นละอองนะฮะ
จ้ะ จ้ะ อืมใช่
ฉีดเป็นละอองเลย
เน้นย้ำ
แล้วก็ฆ่าแมลงส่วนใหญ่ก็ด้านไม่ใช่อีมาก็เป็นคอพีนาเฟอร์
จ้ะ
2ตัวนี้เพราะว่ายังไงก็ต้องใส่เพราะว่าปีนี้หนอนดุจริงๆฮะ
จ้ะ
หนอนดุมากเลยเอาแบบเยอะนี่ครับแบบนี้ครับเคสแบบนี้ที่มีดอกไม้กวาดขึ้นมาแบบนี้อาจจะต้องดูนะครับแล้วก็ประเมินว่าในแปลงเยอะไหมถ้าเริ่มเยอะแสดงว่าอาจจะต้องผ่าดอก
เนี่ยนะ
เร็วหน่อยนะฮะก็ประมาณ5วัน
ใช่ ไม่อยากให้วางใจในเรื่องของการผ่าดอกเนาะ
ได้ ครับ
นุชนี่ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ เราอย่าไปประหยัดหรือว่าอย่าไปวางใจว่าถ้าเราไม่ผ่าดอกเดี๋ยวมันก็ติดเดี๋ยวมันก็ติดเอง
ถูกต้อง ไม่นะฮะ
สมัยนี้อากาศมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ แล้วก็โรคเอยอะไรเอยเชื้อราอะไรมันเยอะอะค่ะ
ใช่ครับ แปลงนี้ยาวไปนู่นเลยนะฮะ
ใช่ยังไงมันออกอยู่แล้วเราไม่ได้โกหก
นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์ดูช่อดีกว่าเพราะก็เห็นกันอยู่นะครับกว่าจะได้แบบนี้มามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปนะฮะ
ติดละ ติดละติดละ
นี่ก็ติดละมีดอกติดละแต่ที่ดูครับคือฝนที่เนี่ยก็ตกเยอะนะแต่ช่อสะอาด
ติดละ ใช่ ค่ะ จ้ะ
ใช่ช่อสะอาดนะครับ ไม่เห็นแบบ มีเขม่าอะไรเลย
ใช่
นะ
คนฉีดฝีมือแล้วเนี่ยเนาะฉีดออกพี่ชายนะคะพี่ชาย
ใช่ครับโอ้โหสุดยอดเลย คือคนดูแลดีนะฮะดูจากพื้นก็ดูฮะ
คุณตอบ เป็นคนพ่น
แบบใบไม่มีเลยนะฮะแบบก็ถือว่าใบคือจริงๆแล้วใบมันต้องร่วงมาระยะหนึ่งแล้วนะแต่ใบไปไหนหมดนะฮะเขาเก็บอย่างดีเลยนะฮะ
ใช่ ดูแลดี จ้ะ
มาดูช่อนี้กัน อันนี้จริงๆแล้วอะข้างล่างเนี่ยมาส่วนใหญ่มันมักจะแบบ ออก สั้นกว่าข้างบนนะ
จ้ะ
ใช่ที่เราเห็นกันมานะครับ ก็แต่มาดูช่อล่างนี่ก็ยาวดีนะฮะ
ยาวดี
ยาวดีแล้วก็เขย่าดู
อันนี้ก็คือตามสูตรตลอดเลย
ครับนี่ฮะก็จะเห็นว่า
จ้ะ
ดอกตัวผู้หลุดไปก็มีดอกตัวเมีย
จ้ะ
ถ้าดอกตัวผู้บานชุดเนี้ยดอกสุดท้ายเป็นตัวเมียยังไงก็น่าจะดก
จ้ะ
ลำไยดกไม่ดกดูจากทรงดอกก็น่าจะพอรู้แล้ว
เนี่ยค่ะ แล้วชุดผ่าดอกชุดเราชุดนี้ปึกเลยขออย่างเดียวให้ถ้าเป็นฝนก็ให้ชิงฝนฉีดให้ได้
ครับ ใช่
แล้วก็ให้ผ่าดอกตามระยะค่ะ
แล้วก็นี่อีกแนวทางหนึ่งนะครับขอแนะนำเลยส
เชื้อราก็ใช้ตามที่เราแนะนำ จ้ะ
วนต่อเนี่ยฮะเขาจะไม่ใช้ไม้ค้ำเขาจะไม่เอาไม้ลงเลยเขาบอกว่า
อ๋อค่ะ
เขาใช้เชือกโยงเอา
อ๋อเขาใช้เชือกโยง
เขาใช้ระบบเชือกโยงนะฮะ
จ้ะจ้ะ
แล้วเขาบอกว่าถ้าล้มแล้วก็ล้มเลยไม่เป็นไร
อ๋อ
แต่ลำไยเขาก็ไม่ค่อยล้มเท่าไหร่นะนุช
เขาใจแข็งอะสิเราไม่ใจแข็งอะสิ
แต่แปลกใช่แต่ใจแข็งอ่ะเขาใช้เชือกโยงอย่างเดียวเลยเขา
จ้ะ
ไม่ค้ำนะครับ
โอ้โห
นี่ฮะดอกเพียบเลย
น่าจะติดตกมากอะ
แล้วเน้นย้ำนะครับว่าปีที่แล้วเขาก็ทำออกนะ
จ้ะ จ้ะ
ปีที่แล้วถ้าไปดูคลิปมีคลิปเก่าอยู่ครับไล่ตามดูได้เลยแปลงต่อแปลงนี่ครับแปลงต่อเฮงเนี่ยที่ผมไม่เคยถ่ายอยู่ตรงนู้นตรงกลางเป็นดอกเหมือนกัน
ใช่แล้วนี่ติดป่ายงป่ายางอะไรออกหมด
นะครับ ออกหมดเลยนะฮะ
แม่ปรบมือให้พี่ชายคนฉีดจริงๆ
ใช่
พี่ชาย
คือต่อเองอ่ะ
เป็นคนฉีด
ครับเจ้าของสวนนะฮะเขาไม่มีเวลาดูเพราะตอนนี้เขาทำธุรกิจหลายตัว
จ้ะ
นะครับเขาก็เลยให้พี่ชายดูอย่างเดียว
ค่ะ
วันก่อนไปเจอกันที่ธนาคารบอกเราไม่มีเวลาเข้าสวนเลยว่าปุ้ยนะครับบอกเรียกผมปุ้ยไงไม่มีเวลาเข้าสวนเลยให้พี่ชายดู
<laughs> จ้ะ
นะครับ สุดท้ายออกมาสวยงามมาก
ยาวไปนู่นเลยนะคะ
ใช่ฮะ
นู้นเขาตังออก
เห็นแล้วชื่นใจนะ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วดูดอกดูอะไรก็ตัวผู้กำลังบานดอกแรกเดี๋ยวดอกสองก็จะเป็นตัวเมียแล้วโอเคนะครับ
ของเขาเนี่ยเป็นกิ่งหลักๆเหมือนกันนะคะไม่
ใช่การแต่งกิ่งดูได้เลย
มีกิ่งฝอยเยอะเนี่ยค่ะก็จะเป็นกิ่งหลัก
แนวทางการแต่งดีฮะดีมากเลยนี่ฮะบางคนกังวลไงว่าเฮ้ยเอากิ่งออกเยอะแล้วจะเหลืออะไรเนี่ยฮะให้ดูแนวทางเลยว่ามีแต่กิ่งหลักนะ
ค่ะ
ใช่ครับมีแต่กิ่งหลักกิ่งฝอยไม่ค่อยมี
ทำลำไยเนี่ยมันจะต้องมีขั้นมีตอนเนาะมีเทคนิคมีหลักการอะไรต่างๆมากมายถ้าใช้กับชาตรีเนี่ย
ใช่ครับ ถูกต้อง
เทคนิควิธีการอะไรจะได้ไปหมดเลย
สิ่งที่ท่านเห็นตอนนี้ก่อนนะครับกับพี่น้องพี่น้องภาคเหนือละกันที่กำลังจะทำสารนะครับผมแนะนำเลยว่ากว่าจะได้มาแบบนี้มันไม่ใช่อยู่ดีๆอยากจะทำสารก็ทำนะครับมันมาจากการหนึ่งทำใบชุดสุดท้ายให้พร้อมหว่าน8
เนาะ
24ให้ตรงจังหวะถ้าอยากจะหว่านนะครับ3นะครับก็คือการสะสมอาหารแบบไหนให้ต้นลำไยใบใหญ่พอประมาณแล้วเขียวดำมันและพร้อมกันทั้งแปลงเพราะท่านอย่าลืมสิครับว่าลำไยอ่ะมันไม่ได้มีแค่2กิ่งทั้งต้นทั้งแปลงอ่ะอย่างต่อเนี่ย มีประมาณสมมติถ้ามี900ต้นอานุช
จ้า
แล้วมันมีกี่กิ่งอ่ะ
ใช่
ถ้าต้นละ100กิ่งอ่ะ
อ่า
99,000 กว่ากิ่งอย่างเงี้ยสมมุตินะ
จ้า
สมมติว่า90,000หรือแสนกิ่งอย่างเงี้ยถามว่าจะทำให้กิ่งแสนกิ่งพร้อมกันหมดมันก็ต้องมีขั้นตอน
ใช่
เพราะถ้าไม่พร้อมกันมันจะออกได้ไหมอ่ะ
จ้า
แล้วเราจะฉีดยายังไงอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดมันรวมกันอยู่ในสูตรของผมแล้วแล้วท่านจะเห็นภาพบรรยากาศอย่างนี้จริงๆ
ค่ะ
ภาพบรรยากาศอย่างนี้มันไม่ได้เป็นส่วนแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะมันก็เป็นภาพชินตาของเรา
ถ้าก็เห็นประมาณนี้แหละ
แต่ต้องสอบถามกันทุกๆขั้นตอนนะคะเราเน้นทุกขั้นตอนจริงๆเลยไม่อยากให้พลาดไม่ต้องกลัวว่าจะแบบ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
เกรงใจไม่กล้าถามเนี่ยถามมาเถอะค่ะ
ใช่ ถูกต้อง บางทีการทำลำไยมันจะต้องมีโค้ชและมีที่ปรึกษาที่ดี
ใช่ค่ะ
และที่ปรึกษาต้องเป็นมืออาชีพพอสมควรที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้
ค่ะ
และจะทำให้ท่านมีความสุข พอมีความสุขแล้วมันจะได้ตังค์ผมก็ยังไม่เห็นใครที่ทำลำไยมีความสุขแล้วไม่ได้ตังค์นะ มันเกิดความสุขได้มันต้องมาจากต้นทางที่ดี
ค่ะ
นะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งของต้นทางที่ดีที่จะพาท่านประสบความสำเร็จรีบติดต่อเรามานะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางทำสวนลำไยกับนายชาตรีและติดตามข่าวสารได้ที่ปุ๋ยกิฟฟารีนกับลำไย โอ้โหชื่นใจนะครับพร้อมดอกลำไยจริงๆตอนนี้มีกลิ่นหอมมาแล้ว
หอมจริง
นะครับกับวันที่31นะครับ ไปก่อนครับ